การมก็ไปกลับกับแับปเพิ่กลับไป,บไ,ปได้ไปส่งมาด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะน,น่ารัามี่ะไร้ฟังหน่อยข้อไหนเนนอ่อยมลุงล่าลากัไานก็ต้องขอโทษก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้เป็น,ปนคนที่สวีทหน้ากล้องหรือแบบว่าต้องมากรอดกันแบบลาอะไร้ยมีหลายคนไม่พอใจนะที่ผมไม่ได้กอดเขาแต่ผมจะบอกว่าคือต้องต้องแบบผมผมรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างนะเราอยากให้มันดูน่ารักน่ารักเราได้แค่แบบว่าจับมือก็ดีใจแล้วให้เขาได้กอดครอบครัวเราที่ไปส่งคนนั้นก็คือมีความสุขมากแต่หลายคนเขาก็มอง ไม่มีไม่ไม,มีผมว่าสําหรับผม,มสําหรับตัวผมนะอาจจะไม่ได้จําเป็นต้องไปกอดเพราะว่ามันคือความต้องการของทุกคนที่อยากเห็น<ม>แต่ว่าของผมก็คือมันเป็นโมเมนตะ์นะ่านระักนะ่านระักของผมมนะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไม่เห็นต้องไปกอดให้ทุกคนได้เห็นนะสนามบินที่คนเยอะๆอะไรนี่เลยผมรู้สึกว่าแบบแใจรงใจหลายอย่างนะเราก็อยากเก็บเราเดี๋ยวถ้าแอบกอดก็เดี๋ยวขึ้นกอดแอบกอดทีงหลังก็ได้อ,อะไรเงี้ยแต่ที่กอดไม่กอดหลังก็ไม่โอ้โหไม่บอกไม่บอกแซวแซว คนเป็นเพราะเราดูความเหมาะสมหรือเปล่าใช่ผมผมก็ชอบชอบดูความเหมาะสมครับแล้วก็ต้องพยายามที่แบบว่าบางทีอะไรที่มันเกินเลยเกินเนี่ยตัวผมก็จะพยายามเบรกตัวผมไว้แต่ก็เพราะว่าหนึ่งผมพอมาตั้งสตินึกแต่บางทีเนี่ยเราก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กเยอะมากนะครับแล้วก็มันก็มีแฟนคลับที่เป็นเด็กมีแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่อยากให้อะไรมันดูแบบเกินเลยไปอะไรเงี้ยเนาะก็แบบดูน่ารักน่ารักธรรมชาติน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเพราะเรื่องการครอบครัวไปด้วยหรือเปล่ามันก็ต้อง ยยจริงไม่เกี่ยวรหรอกผมต่อ <c oughs> ให้เขาคงไม่ได้ไปผมไปกับเพื่อนอะไรผมก็คงไม่ได้กลอดภัยต่อนหน้าคนอะไรเนี้ย <c oughs> ถ้าทั้งหน้ามันอาจจะมีนะผมผมไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าคือคือตอนนี้ก็อาจจะยังกดไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เราไม่ได้ต้องการทําตามแต่เสียงที่ <c oughs> คนเรียกร้องว่าเราต้องไปกรอดไปห้อมอะไรผมว่ามันต้องต้องให้ผมคนตัดสนใจในการกระทำด้วยอ,อะไรย่างเงี้ยครับผมไม่เกินไม่เกิไม่เก้ไม่เกิ พุดอ่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องแนวที่ผมผมเข้าใจว่าคนดูหลายคนก็แบบอาจจะแบบรู้สึกชอบรู้สึกน่ารักก็<ห>เลยแบบได้อย่างเห็นภาพที่แบบว่าน่ารักน่ารักตามใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยที่อาจะไม่ได้แบบแบบหวานหรือกรอดกันอะไรมากเกินอะไรเงี้ยครับผมต้อขับไปกออยู่รนี้นานไหมคะจะมาใชไอันนี้ต้องยัต้องมองตรงว่าสุขย,ยังยังไม่ทราบจริงๆนะก็คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูให้เขาเขาแน่าจะต้องไปเคลียร์งานเคลียร์อะไรหลายๆอย่างอยู่หลายๆคนก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นงานที่แบบ ผมตัวผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าว่าเป็นงานอะไรเพราะเขาแบบขอเรื่อกตัวเหมือนที่ททุกคนได้ได้ได้รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมมีมมแทนจริงบินไปตามนะคะยังยังยังคือคือจริงอ่ะผมมีแพลนไหมผมต้องบอกว่าผมเป็นเป็นคน,นงแงงังหลังกล้องอนะ่ะคือตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยผมมีโอกาสคุยกันตั้งแต่ตอนแรกๆผมก็อยากบินไปมากอยากบินไปมากแต่ด้วยว่าพวกคุณต้องเข้าใจจริงๆนะในเมื่อถ้าแบบ ถ้าตอนที่ว่าเวลาเราคุยกันแล้วแบบผมจะมีความรู้สึกรู้ได้ว่าเขาอนุญ,ญาตให้ไปเมื่อไหร่หรือคําถามที่เราถามตรงๆเลยว่าให้ไปไหมถ้าเขายังไม่ให้ไปพวกคุณก็ผมตัวผมก็ไม่ได้ไปพวกคุณก็อาจจะต้องไม่ต้องขยันขยอผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่เราจะไปได้หรือไปเจอครอบครัวเขาได้เนี่ยต้องให้เขาอนุญาตก่อนต้องให้เขาอนุญาตก่อนจริงๆนะครับผมพวกคุณกดอยากให้เพื่อนๆเ,เข้าใจเรื่องนี้ด้วยครับตอนนี้ครับแต่ผมไม่แน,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 น่ใจนักนะเอาไม่แน่ใจเขาได้ คะเขาก็รู้สึกด,นะดีกับเราด้วนะต่อรายการเหนกระแสอืมใช่ก็คือคือระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องที่เข้ามานะที่จะมาทั้งความน่ารักทั้งอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าก็เป็นประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนี่เงราแค่ก็จะแชร์ให้เขาทุกคนเลยอ่าอ่าใช่ใช่แล้วก็พูดติดติดแต่ว่า ไม่ให้เครียดเกินด้วยเพราะถ้าผมพูดเครียดเกินเดี๋ยวทุกคนก็อาจจะแบบมันเกิดตามากกับคนนู้นคนนี้ได้หรืออาจจะคุณอาจจะไม่ไปพอใจในตัวเขาก็ได้ในการตัดสินใจเขาทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องผิดในการที่เ่าจะตัดสินใจเลยทุกอย่างต้องต้องใช้เวลาตัวเขาเป็นผู้หญิงที่อายุก็สามสิบเอ็ดกันแล้วเขาก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจในการที่ว่าต้องมีเวลาดูแล้วก็เรียนรู้กับตัวผมก่อนด้วยอะไรไงเงี้ยครับแล้วตองนีเราหนีนี่ใจหายไหมคะเพราะว่าเราเรา่อ,ไไาอยู่กับา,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 ามาประมาณจบเดือน เดือนกว่าคือเราอยู่ด้วยกันสี่สี่สี่สิบวันเลยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากก็ได้ได้เจอความรู้สึกที่แบบดีแรงแรมากเกรงๆสักพักหนึ่งแล้วก็ได้แบบได้ได้มีความรู้สึกที่มันน่ารักได้ได้ทำงานด้วยกันได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโมเมนต,ต์ที่เราก็เก็บไว้มันน่ารักมากแบบก็จะจําแบบอะไรที่อย่างมันดีหมด เหงาไหมก็คือประเด็นมันเพิ่งเราเพิ่งแยกกันไม่กี่วันนะเหงาไหมก็คงไม่ได้เหงาขนาดนั้นแต่มันก็มีความคิดถึงที่มันต้องต้องมีอยู่แล้วแหละวิดีโอพากันไว้นะคะตอนวิดีโอพากัน่อยตอนที่กลับไปเราเราก็ต้องพูดตรงนะคือไม่ไม่ได้วิดีโอคอลกันเลยเป็นเป็นเป็นไลน์ปกติก็หน่อะมันมันจะเป็นอีกแอปหนึ่งนะแต่แต่ต้องบอกว่าก็ตามตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาต ดูความแบบดูดูไปก่อนนะอะไรเงี้ยนะใช่หครับแต่เราก็รอได้ใช่ไหมรอได้รอได้รอได้ผมรอได้อยู่แล้วผมสบายยนะฮะก็เดี๋ยวเราก็ก็รอรอได้ครับผมอย่างอย่างงานคู่ที่มีรับไว้อะไรมมีไหมคะมีครับมีครับจริงๆเรามีงานคู่ที่ที่รับกันไปก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมีมีงานคู่มีงานอะไรที่แบบเราต้องต้องตัดสินใจกันอีกทีนึง เนี้ยเนาะแต่มันก็มีงานพิเซนเตอร์บางอย่างที่แบบเราเราได้คุยไว้ด้วยเหมือนกันเงี้ยครับผมใช่ต้องรอน้องกลับมาต้องต้องรอต้องรอกลับมาก่อนงานที่ที่ติดต่อไว้หรือว่าที่ตกลงไปแล้วมีเยอะไหมคะตอนนี้ต้องบอกว่าตอนตอนนี้ผมอาจจะต้องแบบมีการดูอะไรหลายๆอย่างก่อนนะแล้วก็ดูด้วยว่าแบบเราต้องทํางานตามความสบายใจของเขานะตอนเราเพราะเราบังคับอะไรกันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องทําตามความต้องการของเขาให้ได้มากที่สุดเหมือนตอนที่เข้ามาเนี่ยเราก็พยายามดูแลเขาดีที่สุดผมแลวก็แบบบริษัทผมและตัวผมเนี่ยดูแล ดีที่สุดในทุกเรื่องจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าความต้องการเขาอยากแบบอยากได้อะไรอยากทําอะไรแล้วก็พยายามทําให้ทุกอย่างเีบยมันดีที่สุดนะครับทุนนักพรตเขาจะกลับเขามี่กองแย่ไหมแบบไม่อยากกลับอยากกลับแม็อะไรอย่างงี้ไม่มีไม่ได้ไม่ไี้คือคือคือเราสึกว่าเรามาอ่านคอมเมนต์อ่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นห่วงผมมากกว่าอีกอะไรเงี้ยคือคือความคิดถึงของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเยอะกว่าผมด้วยมั้งอะไรเงี้ยคือตัวผมอยู่ด้วยกันมาหลายวันอะไรเงี้ยคือแล้วด้วยความที่เราเป็นผู้ใหญ่ด้วย พอถ้าเราีิดว่ามันเป็นเรื่องที่ที่แบบยังไงนะน่าก็ถึงมากเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเราลองมองเป็นมุมคนทํางานโตแล้วอะไรเงี้ยเหมือนหลายคนที่ต้องทํางานไปต่างจังหวัดเจ็ดวันมันจะเป็นเรื่องธรรมดามากที่พวกคุณต้องเจอกันในชีวิตจริงอยู่แล้วพวกพี่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วว่าแฟนไปทํางานเจ็ดวันแฟนไปทํางานสิบสี่วันเป็นรืออะไรเรื่องอะไรที่แบบปกติและธรรมดามากครับมใช่เรามีรุ่นใคะที่จะได้เป็นแฟนกัน เลยช่วงรุ้นมาแล้วสำหรับตัวผมนะ,ะผมก็พยายามทําให้ทุกอย่างดีที่สุดว่าตัวผมก็พยายามที่จะขอเขาคุยขออะไรจริงจังหลังไม่หลายคนอาจจะมองผมว่าไม่ได้ชาลีตลกเละเทะไม่จริงจัง,จง,จงแล้วผมจะบอกให้ว่าหลังไม่เวลาผมคุยก็คุยจริงจัง,จง,จงมากผมก็มีโอกาสได้ได้ขอได้คุยเราก็จะคุยในในแบบที่ตัวเราเป็นในอีกหนึ่งนะครับที่แบบเป็นเป็นแบบคนที่คุยกันแบบรู้เรื่องมากขึ้นอะไรอนยะ่างเงี้ย เราได้ถามอะไว่าติดอะไรเ่ยหรืออะไรที่ยังทําให้มั่นใจจนแบบฟ้องมันยังไม่กน้าสำคัญอีกอย่างผมบอกว่ามันมนเลยจุดถามไปแล้วเลยจุดเหมือนตอนหลังที่ว่าหลายๆคนพยายามพยัยาพยอนถามคำถามได้เผมจะเบรกทันทีเลยก็ผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยแล้วเราเราเราขอมาหลายหลายรอบแล้วเราเราผ่านจุดการขอจริงจนเมจนอกง้ีก็ให้ล่ามคุยให้ก็คุยคุยคุยจริงเนี่ยผมผมผ่านจุดนี้มามามาหลายรอบแล้วก็เลยมองว่าแบบว่า ให้ทุกอย่างพร้อมใช่เราอย่าไปกดดันตัวไทย <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผมเรื่องความยุทางกางินส่วรัฐบาลในนั้นค่ะเราก็เน้นเรื่องที่อะไรระยะทางเนี่ยจริงเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ได้น่ากลัวเลยแล้วก็ไม่ไม่ได้แปลกเลยมีหลายคู่หลายคนช่ว่าันคบกันได้อยู่ยไปอะไรเงี้ยการเดินทางเงินเทียบเนี่ยมันเหมือนแค่คุณเดินทางไปต่างจังหวัด ไกลเองหกเจ็ดชั่วโมงมันไม่มันไม่ได้ไกลเลยแต่แกลมันอยู่ที่ความเต็มใจของแต่ละคนว่าเขาพร้อมที่จะให้เราไปเจอครอบครัวไหมพร้อมที่จะให้เราไปเจอไม้อะไรเงี้ยมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับระยะทางไกลหรืออะไรเงี้ยเลยครับ,รรบอ,ยอย่างคขรู้จักการมีมุมมองความรักของ่ยเป็นยังไงบ้างสบายใจเห็นเดียวในในสำหรับผมในช่วงที่ผ่านม,ามันคือช่วงเวลาที่สบายใจช่วงเวลาที่เราได้เป็น ัวของเราเองด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้แสดงมุมที่เราไม่เคยมีหรือเราเคยสร้างกำแพงไว้ว่าจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมยมุนมุินนะครในบางเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับใครหรือแบบกับคนนุกคนนี้อะไรคือจริงๆหลังกล้องเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบเซฟหรือแบบระยะห่างอะไรมากแต่ผมก็คือแค่มองว่าคือเราโตมา ด้วยเราเป็นนักแสดงเด็กนะแล้วเราอะในทุกวันนี้เราเจอกลุ่มนักแสดงเอ้ยกลุ่มคนที่มาตามเราอะเป็นเด็กตัวเล็กๆกันเป็นน้องๆสิบขวบเก้าขวบอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูไลฟ์เราด้วยอะไรเงี <S 1> <S 1> <ๆ>้ยเราก็พยายามที่จะคุมอะไรหลายๆอย่างให้มันได้ตามที่ว่าเรารู้สึกอยากให้มันเป็นเนาะไม่ได้แบบบางทีพลาดกลัวก็กลัวจะมีภาพทิ่ติเป็นตัวอย่างไม่ดีให้เด็กๆเด็กๆมันก็ไปพูดว่าพี่แนักทำได้พี่กามีททาได้หนูก็ต้องทําได้สิผมไม่อยากให้สิ่งนี้เก สิ่งที่ผมทําไปมันก็เกิดขึ้นหลายอย่างอยู่นะก็ต้องก็มันเป็นความน่ารักที่เราไม่เคยแสดงออกมาก่อนไม่เคยไม่เคยได้ได้ใกล้ชิดกับใครหน้ากล้องหน้าที่ว่ามีคนเห็นหลายๆคนมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้นกับตัวผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เป็นโมเมนต์เป็นความทรงจำที่น่าเก็บไว้ดูน่ารักมากแต่เมื่อี้นัก็คนชื่นชมเยอะเหมือนกันการตังคุณรูว่แบบเป็นตัวอย่างหน้าร้อให้คตามเราผมบอกไม่ได้นะครับ แต่ก่อนใช่บอกว่าแต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราย้อนดูไอ้มุมที่เราสวีกกันบ้างใกล้กันเกินเนี่ยผมว่าจริงก็เป็นมุมที่เริ่มจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กๆได้เหมือนกันนะครับผมผมรู้สึกว่าถ้าเราแบบเราตั้งหลักอะไรได้แล้วเราเบรกอะไรได้บางอย่างเราก็อาจจะต้องให้มันอยู่ในความเหมาะสมที่กำลังดีกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก่อนน้านขอความเป็นตัวเวลากิข้าว่นคนงานะ คุนะม,มขอคืออยากอยากเน้นว่าแค่ตัวเขาตัวเขาอะนะเพราะว่าตัวผมมาเป็นคนที่ผมทํางานมาตั้งแต่เด็กแล้วผมเจอบ่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงแล้วสำหรับสำหรับผมหรือสาหรับนักแสดงใหม่สิ่งที่สําคัญที่สุดคุณต้องดีใจกับผลตอบรับที่คุณได้ดีใจกับทุกคนที่ให้ใจคุณเขาเรามาให้เขาเห็นเรามาเรามาให้เขาได้เห็นในชีวิตจริงเวลาเขาได้เจอเราเขาก็าอยากมีภาพดีๆที่เก็บไว้แต่ด้วยวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่ผมไม่รู้จักที่ไปยังไงนะผมว่า บางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมหรืออะไรเงี้ยที่ว่าแบบเราเขากําลังตักขา้าวกินอยู่แล้วแบบต้องมาเบรกการที่ว่ากินข้าวกันอยู่หรือแบบเขินนะเพระตัวผมก็บอกจริงว่าผมก็แต่ก่อนบางคนที่น่าได้มาก AN, แต่บางทีตอนนี้แอบเขินมากเวลาที่แบบเวลาเราตักขา like ้าวกินเน่ะเราก็อาจจะต้องเก๊กเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะม,นนะมีมีคนที่แบบเขารักเราน่ารักเขาก็แบบอยากถ่ายวีดีโออะไรเงี้ยมันก็เลยมีเขนิขนๆมากตัวผมันไม่เป็นไรผมยังย้ำว่าตัวผมไม่อปไรแต่ตัวเขาอะผมเลยขอแค่ว่าอาจจะขอให้แบบ เขาได้ทานข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเราเดินออกจากร้านอาหารแล้วก็แบบคือถ่ายรูปก,กันได้เพราะอย่างที่ผมเห็นนะมันก็เป็นมุมมองที่น่ารักมากคือคือมันไม่ได้เกิดขึ้ง่ายๆที่แบบเราเดินลานจอดรถก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดเราเดินขึ้นร้านอาหารก็มีคนถ่ายวิดีโอตลอดมันก็เหมือนได้ได้มองความมุมมองน่ารักน่ารักแบบห่างๆกันก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยแต่ว่ายังย้ำว่าเจอนะครับถ่ายรูปได้ได้ปกติเลยผมไม่ใช่ผมไม่ใช่คนเรื่องเยอะหรืออะไรครับผมตัวการมีของของรู้ไหมว่าแบบคนจะถ่ายต้องถ่าย เขาเขาก็รู้สึกนิดนิดนึงนะผมเป็นคนไม่โกหกนะแต่ว่าคือต่อให้ม,มันเป็นการเว้นระยะแต่ว่าถ้าสมมติเราเดินไปกินข้าวเดินลงจอดลานจอดรถแล้วมีกล้องคือตาม <S <S ตลอดเวลาสําหรับผมเฉยๆเพราะเราเราคุ้นชินอะไรเงี้ยแต่ว่าสําหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยในการเข้าใจอันนี้ด้วยครับผมใช่เพราะบางทีมันมันแบบว่ามันตามไปถึงอะไรนะแบบว่าพูดถึงว่าการแพนกล้องหรืออะไรมันตามไปถึงห้องไอโรงแรมถึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบส่วนที่ผมรู้สึกว่าอาจจะต้อง เรื่องความปลอดภัยเรื่องความสบายใจที่แบบไม่ได้ให้ใครรู้ถึงข้างในอะไรเงี้ยครับผมไม่เคยมีเคสไหนที่ทำให้ทำให้คนกลัวหรือแบบไม่มีไม่ม,ม,มีเพราะผม<อ>ผมผมจะอยู่ด้วยตลอดนะครับแล้วก็คือเราเราจะแบบคอยบอกเขาตลอดว่าเราต้องดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่เรื่องงา่ายๆเรื่องที่สาคัญคือคุณให้เรามาตั้งเท่าไหร่เราจะมาแบบว่าเยอะเกินในเรื่องพวกนี้ไม่ได้ผมก็จะคอยแบบบอกในหลายๆเรื่องให้เขาได้เข้าใจอะไรอ่างเงี้แต่เราก็อยาก ใช่เยเนาะาแบบมีพื้นที่รักษาใช่คือคือคือรู้สึกว่าแค่แค่ในบางช่วงบางในจังหวะในที่มันดูส่วนตัวมากๆคือตัวผมเนี่ยผมชอบในการที่ว่ามมาเดินออกมาข้างนอกพาเขามาเดินแร้วมีคนทักทายมันเป็นอะไรที่น่าร่าเพราะเขาก็สวัสดีทุกคนก็ให้เขาสวัสดีผมก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ทักทายเราอะไรเงี้ยแค่ในบางช่วงที่แบบว่าเราอยู่ในร้านที่ว่ามันรับแล้วแต่ว่ายังอาจจะตามเข้ามาหรืออะไรเงี้ยอันนี้อาจจะขอนิดเดียวในแค่ตัวเขานะแค่แค่กับตัวเขาเฉยอะไรเงี้ยครับผม พอคิดถึงมีไหมก็ต้องมีคิดถึงอยู่แล้วครับผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะที่เราต้องต้องแบบนึกถึงคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับแล้วที่บ้านเงียบเงียบลงไหมครับบ้าไม่เหมือนเงียบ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 ก็เงียบลงก็เราคือเราเราทางานตั้งใจผมกับทีมก็คือทํางานหาการหางานให้เขาได้เยอะที่สุดเพ่าที่เราจะหาได้ตามความต้องการของตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยที่ว่าอยากมาทํางานอยากมาได้ได้เจอเพื่อนอยากมาแบบมีภาพความทรงจาดีๆเก็บไว้อะไรเงี้ยครับผม <ừ. S 2> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะครนะ